大家好，今天来锻炼身体吧。สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาวิ่งนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ภาษาจีนก็คือ 锻炼锻炼 น่าจะไม่ใช่วิ่งนะคะ น่าจะเป็นการเดินมากกว่า เดินเล่นก็คือ 跑步跑步。今天我来这里跑步。这里是哪里？ถามว่ามาออกกำลังกายเหนื่อยไหมนะคะ你累吗？你累吗？คุณเหนื่อยไหมนะคะ ก็จะตอบว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะ <laughs> 不累不累ฉันอยากแข็งแรงนะคะ ก็คือ我想健康我想健康เดิน3รอบพอค่ะ ไม่ได้เหนื่อยนะคะ ผอมไปเดี๋ยวไม่สวยค่ะ <laughs> 我喜欢锻炼。很开心，加油！กว่าสิถึง3รอบมือแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดมากค่ะวันนี้ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในสนามแล้วนะคะ คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจเจียน ใครเนี่ย
ภูมินครับ
ภูมิน <laughs> เก่งมาก